เดี๋ยววันนี้นะคะ เราพามาดูงานซ่อมที่อู่นะคะ รถคันนี้นะคะเป็นอ่า Lexus นะคะ ซี ที สองร้อย Hybrid นะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูกันดีกว่าว่ารถคันนี้นะคะ มีทำอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปคุยกับช่างฟ้ากันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ นี่นี่นะคะ ช่างฟ้านะคะ เดี๋ยวเรามาถามช่างฟ้าดีกว่าค่ะว่ารถคันนี้นะคะ มีทำอ่าเข้ามาด้วยอาการอะไรบ้าง แล้วก็มีทำงานอะไรบ้างคะคันนี้
อ่าเบื้องต้นนะครับรถคันนี้เข้ามา service เช็คระยะทั่วไปครับผมแล้วลูกค้าแจ้งว่าอาการคือวิ่งทางขรุขระ แล้วมีอาการเสียงดังที่คอพวงมาลัย หลักๆ คือตัวบูชดาวกระจายครับ แต่พอเราได้ขึ้นเช็คช่วงล่างแล้วก็จะโดนชุดช่วงล่างเลยครับเดี๋ยวทั้ง rack ทั้งปีกนก ระบบช่วงล่างเลยครับผมลูกหมางโค้งยางโค้ง ครับผมเดี๋ยววันนี้ได้ดำเนินการทำให้ลูกค้าครับผม
อืมและถ้ารถอาการประมาณนี้เนี่ยใช้ระยะเวลาในการทำนานไหมคะ
อ่าถ้าเป็นตัว ซี ที สองร้อย ผมขอเวลาอย่างน้อยวันหนึ่งเต็มๆเลยครับเพราะผมต้องเอา rack เขาไป overhaul ใหม่ ครับผม
อืม ก็เบื้องต้นลูกค้าเข้ามาวันนี้ก็จะสามารถรับรถได้อีกทีประมาณวันพรุ่งนี้ใช่ไหมคะอืมโอเค
พรุ่งนี้ครับผมพรุ่งนี้
ก็สำหรับลูกค้านะคะที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่ แล้วก็รถมีอาการประมาณนี้นะคะก็
ผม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 ใช้รถรุ่นนี้อยู่ครับ
ค่ะ
ผมใช้รถรุ่นนี้อยู่ก็อยากจะปรึกษาว่าอาการประจำรุ่นรุ่นนี้ส่วนมากช่างช่างเจออาการยังไงบ้างครับ
เออ สอบสอบถาม แล้ว
ที ที สองร้อย
ซี ที สองร้อยส่วนมากผมก็จะเจอหลักๆคือช่วงล่างครับช่วงล่างเขาก็ตามอายุเขาครับเริ่มเสื่อมสภาพ
อ่าฮะ อ่า
พวก rack พวงมาลัยพวกปีกนกพวกลูกยางต่างๆก็เริ่มแตกร้าวตามสภาพเขาครับ
อืม แต่ของผมส่วนมากจะเจอพวกตุ้มหู พวกรองเท้าพวกอะไรอย่างเงี้ยฝั่งเบาะคนนั่ง
อ๋อ
แมวเบาะโดนเลื่อนไปอย่างเงี้ยครับจะแก้ปัญหายังไงครับอาการพวกนี้
อันนี้อาจจะต้องแก้ที่เอ่อเจ้าของรถนะคะ
อ๋อแก้เจ้าของรถมันอาจจะแบบว่าเอาไปล้างรถยังไงครับเออแล้ว
อ่า
อ๋อ
มันก็มีอะไรตกอ่าสายพ่อบ้านใจกล้าก็นิดนึงนะครับประมาณนี้
อ่า
เดี๋ยว
ก็ก็ก็ฝากระวังด้วยแล้วกันนะครับในฐานะที่ใช้เหมือนกัน
ใช้เหมือนกัน
เออใช้เหมือนกันเออเอออ๋อประมาณนี้นะ
โอเคครับประมาณนี้แหละครับ
เออก็ไม่น่ามีอะไรแล้วเป็นรถที่ดีครับเป็นรถที่ดีเออว่าถ้ามีโอกาส
ใช้ดีใช้ดี
หรือว่ามีแบบลูกค้าอะไรมาเงี้ยผมก็ว่าจะจะจะมีเพิ่มเออเราเราเน้นเน้นเพิ่มครับอ่าเน้นเพิ่มเน้นเน้นเน้นเขาเรียกไงอ่ะมันเป็นรถที่ดี สามารถใช้ได้ได้หลากหลาย ด้วยที่รถมันสมรรถนะโอเคกับราคาที่มันไม่แพงนะนะตอนนี้ สามสี่แสนบาทเอาได้ครับแล้วก็มาซ่อมบำรุงนิดๆหน่อยๆก็ก็น่าใช้ครับรุ่นนี้เรื่องแบตเรื่องอะไรพวกเนี้ยในส่วนของ ซี ที สองร้อยอ่ะ ก็ก็ยังยังได้อยู่ครับยังสามารถหาได้อยู่ปั๊ม เอ บี เอส อะไรพวกเนี้ย ก็เป็นรถสายพ่อบ้านอีกคันนึงครับที่แนะนำโอเค ก็ก็ช่างมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับคันนี้ในช่วงนี้ฝนตก อ่าการลุยน้ำอะไรพวกนี้โอเคไหมสำหรับรุ่นนี้
ถามว่า ซี ที สองร้อยการลุยน้ำผมเบื้องต้นผมยังไม่เจออาการของเขาครับก็คือลุยได้ครับลุยได้เต็มที่ครับ
อืม ลุยได้ก็ก็แนะนำครับเอาเอาเท่าที่ลุยได้นะครับ
ครับผมแต่ว่าแนะนำครับ เอาเท่าที่ไหวครับ
ไม่ใช่แบบครึ่งล้อแล้วลุยก็เรามันสายสายมุดสายเตี้ยครับเอาน้ำแค่ประมาณสักสักยี่สิบยี่สิบเซนลุยได้แต่สามสิบเซนแนะนำไปต่อได้ครับแต่ต้องขึ้นสไลด์ครับเออไปแบบนั้นนะครับไม่ได้ไปแบบอ่าขึ้นสไลด์ดีกว่าครับแนะนำครับโอเคเพราะว่ามันเป็นระบบไฟฟ้าไฮบริดอะไรพวกนี้เราจะได้ถนอมเขานิดนึงโอเค
อ่า <laughs> โอเคครับผม
ฝากช่างปิดท้ายกับน้องพลอยคนสวยเอาเลยครับ
ค่ะ โอเค
ขออนุญาต
ก็สำหรับลูกค้านะคะที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่นะคะ ก็ทางอู่ของเรานะคะ ก็มีการรับซ่อมรถรุ่นนี้ด้วยเนาะ
ครับผม
ก็ถ้าลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อ inbox เข้ามาได้เลยนะคะ มีพี่ๆช่างนะคะรอ อ่าเช็คอาการรถให้กับลูกค้าทุกคนแน่นอน ก็ถ้าอยากดูงานแบบไหนหรือว่าอยากเห็นงานอะไรนะคะ ก็ลองคอมเมนต์ไว้นะคะ ไว้เดี๋ยวแอดมินพาไปดูค่ะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย